เมืองใหม่202
เก่งไหมพอไอ้นั้น
202ไม่ได้ว่าสี หน้าในยางเนื่องจากการจราจรติดขัดให้ในข่ายเคลื่อนที่เร็ว25ช่วงนี้ เดี๋ยวให้แจ้งว่าไปมาเบื้องต้น ในข่าย22แจ้งให้202
แน่นอน
เดี๋ยวแจ้งเมืองใหม่ทราบ
ในคาย22แล้วแบบตอนนี้กำลังหาอุปกรณ์ช่วยงัดประตูอยู่
เด็กมันดึงสลักไม่ได้
ในข่ายว8เบื้องต้นเด็ก ปกติดีไหมด้วยมีอาการอะไรมั่งแจ้งให้ทราบด้วย
ยังอยู่ในรถยังอยู่ในรถยังเดินอยู่ยังมีสติอยู่ สองสองสองไปหรือไม่
ไม่ยาวว่ากำลังเมื่อกันไหม มันเป็นระบบไฟฟ้า ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เดี๋ยวอยู่ข้างนู้นไหมเหรอ
งัดไม่ได้ข้างหลังอ่ะ มันต้องตัดดู
งัดไม่ได้
มันไม่ได้ ข้างหลังมันไม่ออกข้างหลังมันไม่ออก
พี่จะลงแกนี่เลยงัดจบลงอ่ะ นี่แกะนี่ออกแล้วงัดจบกระจกลงนี่
ไม่ลง
มันหมุนลงเองได้ ไม่มันเป็นไฟฟ้า บังอยู่เราทดลองงัดกระจกนี้ลงดู
ได้แล้วออกได้แล้ว